สวัสดีครับกับช่อง สบายดี ดี ไอ วาย สามล้อประดิษฐ์ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเครื่องไลฟานหรือลี่ฟาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ครับ สำหรับคนที่ใช้อยู่แต่ประสบปัญหาเวลาเครื่องพังหาอะไหล่ยาก เพราะเครื่องตัวนี้จะเป็นของจีนนะครับ จากที่ผมเคยผ่าเครื่องไลฟาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ผมเลยมีสาระ ดีๆเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคยใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ และมีความรู้เล็กๆน้อยๆในการใช้อะไหล่แทนอะไหล่เดิม ที่พังหรือหาอะไหล่ยากครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งนะครับ อะไหล่ตัวนี้ครับผม คอยไฟหรือมัดไฟครับผม ตัวนี้ครับ อะไหล่ที่เราหาซื้อมาแทนตัวที่มันพังมันเสียนะครับ ก็จะเป็นของ Honda Wave จะเป็น Wave ร้อย เอส ตัวเก่าครับผม ตัวนี้ครับ หกมัด ใส่เข้าไปได้เลยครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรครับผม เหมือนกันหมดครับ ของไลฟานกับ Honda Wave ร้อยนะครับ แต่ต้องเป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม จะเป็นชุดแผ่นคลัตช์กำลังของ ไลฟาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกันครับผม ของไลฟานตัวนี้นะครับ จะมีชุดคลัตช์อยู่ ชุดแผ่นคลัตช์อยู่สามแผ่นครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวกลาง จะมี ผ้าคลัตช์อยู่สองด้าน อ่า นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวล่างครับ ตัวล่างจะมี ผ้าคลัตช์อยู่ หน้าเดียว อีก อีก อีกด้านหนึ่งจะเป็นแผ่นเหล็กครับ จะวาง เอาหน้าที่เป็น ผ้าคลัตช์ลงไปวางก่อนครับ ไป แล้วก็แผ่นนี้ทับลงไป ตัวนี้จะเป็นแผ่นกลาง แล้วก็จะมีแผ่นด้านบนอีกแผ่นหนึ่งครับผม ก็จะมี ผ้าคลัตช์อีกหน้าเดียวเหมือนกัน ใช้แผ่นเหล็ก อีกหน้าหนึ่งจะเป็นแผ่นเหล็ก ใช้แผ่นเหล็กประกบลงไป ครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราหาไม่มีนะครับ ของ ไลฟานหรือลี่ฟาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไม่ ไม่มีนะครับ เราสามารถใช้ของ ซี เจ็ดสิบ ชาลี หรือว่า ซี เจ็ดร้อย ซี เก้าร้อย แทนได้ครับ เหมือนกันครับ ใส่กันได้ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยครับ จะสังเกตให้ดีๆนะครับ มันจะมีตัวนี้ครับ อยากตัวนี้ครับผม เพราะว่าชุด คลัตช์กำลังของไลฟาน จะมีเสาอยู่สี่เสานะครับ เสาอยู่สี่เสาแล้วก็จะมีสปริง สปริงลง สปริงใส่ตรงเสา แล้วก็จะมีแผ่นเหล็กตัวล่างที่จะมีเสาอยู่สี่เสา แล้วก็จะมี แผ่นบนสุดที่ประกบเข้ากับแผ่นคลัตช์ตัวสุดท้ายด้านบนครับ ประกบให้ตรงร่องตรง สปริงตรงเสาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นประเภทแกนเกียร์พังครับ นี่ครับผม แกนเกียร์ครับ อันนี้จะเป็นของรีมร้อยนะครับ รีมตัวเก่า รีมร้อยตัวเก่า เรามาใส่กับไลฟานได้เลยครับ เพราะว่าใช้ตัวนี้ได้เลยไม่ต้องแปลงตัวไหนนะครับ เข้ากันได้เลยครับ หรือว่าถ้าไม่มีตัวนี้เราสามารถใช้ของเว็บ เว็บร้อยตัวเก่าครับ เว็บร้อยเอสตัวเก่า แต่ว่าจะต้องแปลงตัวนี้นิดนึงครับผม ตัวนี้จะสูงไปนิดนึง เราต้องเคลียร์ออกนิดนึง แต่ว่าตัวล็อกแหวนล็อกอะไรจะเข้ากันได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าดีมนี้ไม่ต้องแปลงอะไรใส่ได้เลยครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นโอลิงครับ โอลิงฝากจานไฟครับ ใช้ของรีมร้อยตัวเก่าครับ ที่ใส่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านในนี่ครับ กันน้ำมันครับ นี่ครับ ตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นโอลิงครับ โอลิงสเตอร์ แกนสเตอร์นะครับ กันน้ำมันรั่วออกมา ตัวนี้ก็ใช้ของดีมร้อยตัวเก่าเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ใส่ตรงนี้ครับ ตรงแกนสเตอร์นี่ครับ ส่วนแกนเกียร์ตัวนี้นะครับ ใช้ของดีมร้อยเหมือนกันครับผม ใส่กันได้เลยครับ ไม่ต้องแปลงอะไรครับ นี่ครับ อะไรที่เรามา อะไรทดแทนตัวเก่าครับ ถ้าอะไรของไลฟาน หรือลี่ฟานร้อยยี่สิบห้าหรือว่าร้อยสิบก็เหมือนกันครับผม ที่ใช้แทนครับ นี่ครับ อ่าแล้วจะมีตัวนี้อีกตัวนะครับผม สวิตช์ไฟเกียร์ครับผม ตัวนี้ครับ ถ้าพังถ้าเสียนะครับ ใช้ของเวฟ ร้อยเอสตัวเก่าได้ครับ ตัวนี้ครับ สวิตช์ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ครับ มันจะมีสายออกมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้สายมันขาดแล้วครับ ต้องเปลี่ยนเหมือนกันครับ ส่วนประเกนนะครับ ถ้าเป็นประเกนตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สาม สองอันนะครับ นี่ครับ จะใช้เป็นของดีมร้อยนะครับ ดีมร้อยตัวเก่าครับ เกณฑ์แข้งกลางนี่ครับ แล้วก็ ฝาครอบด้านขวาครับ ฝาครอบฝั่ง คลัตช์ครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนนี้นะครับ ตัวนี้ ประเกนตีนเสื้อนี่จะเป็นของ เวฟร้อยตัวเก่าครับเวฟร้อยเอสครับ แล้วก็ประเกนฝาสูบก็จะเป็นของ เวฟร้อยเอสตัวเก่าเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีสาระดีๆ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ การหาอะไหล่ของลี่ฟานร้อยยี่สิบห้านะครับ หรือลี่ฟานร้อยสิบ ร้อย ร้อยสิบนะครับ สามารถคอมเมนต์หรือโทรสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง